สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมภ์นิวส์จากช่อง Queen of Cups by News นะคะ ก็สวัสดีปีใหม่ทุกท่าน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดูดวงรายเดือนของเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และก็เช่นเคยนะคะ เปิดศักราชใหม่มา แต่ว่าการดูดวงก็รูปแบบก็ยังเหมือนเดิมนะคะ เช็ควันเดือนปีเกิดของตัวเองได้ที่ใต้คลิป เราแบ่งแบบของไทยนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีค่ะการดูดวงของเรานะคะ มันเป็นการดูดวงโดยภาพรวมเนาะ ดังนั้นรายละเอียดของแต่ละบุคคลน่ะตามปกติแล้วมันก็จะมีการมีรายละเอียดที่มันแยกย่อยออกไปตาม พื้นฐานดวงชะตาวันเดือนปีเกิดสถานที่เกิดเวลาเกิดอะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันค่อนข้างจะสำคัญ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการกระทำและการตัดสินใจของแต่ละคนจะมีผลให้รายละเอียดของมันคลาดเคลื่อนหรือแตกต่างกันไป อันนี้จะเป็นแนวโน้มที่น่าจะเกิดขึ้น เราดูเพื่อที่เราจะสามารถรับมือได้ในสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นว่า เอ๊ะ เราควรจะทำแบบไหนยังไง ก็อันนี้คือคุยกันเป็นการเบื้องต้นก่อน คลิปนี้นะคะก็ดูทั้งรวมทั้งหมดเลยทั้งเรื่องการงานแล้วก็เรื่องความรัก ดูเราจะแบ่งช่วงแรกเป็นเรื่องสถานการณ์การงานการเงินอย่างนี้ก่อนแล้วความรักเราไปว่าทีหลัง เอาล่ะ เรามาดูเรื่องงานก่อน คนที่ทำงานประจำนะคะ หรืองานทั่วๆไปที่มีงานเนี่ยจะเป็นอย่างไร ไพ่ใบแรกได้ Seven of Wands King of Swords Four of Swords โอ้เรารู้สึกว่าเห็นเห็นถึงคู่แข่งแล้วก็งาน Challenge เข้ามาตั้งแต่เดือนแรกเลย มีเรื่องให้คุณเข้ามาต้องแข่งขันและตัดสินใจ แต่คุณเป็นคนตก King of Swords นะคะ ได้ไพ่ตัวนี้มีอำนาจถือดาบอยู่ จากไพ่แรก Seven of Wands นี่หืม ทุกคนดาหน้าเข้ามารุมกันหมดเลย แต่ก็ไม่ได้เลวร้าย มีดอกไม้ที่ดูสดชื่นอยู่ ไม้ของคุณเองก็ยาวกว่าชาวบ้าน ดูเต็มที่ทุกอย่างเข้าเซตพร้อมลุยพร้อมสู้นะคะ อุปกรณ์ทุกอย่างพร้อม และไพ่ถัดมาเป็น King of Swords ก็คือเป็นไพ่ดาบ ซึ่ง ถือดาบอยู่อย่างเงี้ยแสดงว่าคุณได้ชัยชนะมาแล้ว งานนี้ต้องบอกว่าเปิดมามี challenge เข้ามางานไม่ง่ายเลย ทุกอย่างต้องตัดสินใจต้องทำเต็มที่นะคะ ปลายปลายเดือน Four of Swords เราเห็นถึงการอาจจะมีปัญหาปากเสียงกับเพื่อนร่วมงาน ด้วยการกระทำบางอย่างที่เราตัดสินใจไป ดังนั้นใครรู้ตัวพยายามอย่าคือต้องบอกว่า เดือนนี้อารมณ์ค่อนข้างแรง อยากจะให้เพลาๆใจเย็นๆเอาไว้ เพราะถ้าคุณโมโหขึ้นมาเนี่ยดับกันไปหมดคนอื่นนะ แตกดับกันไปหมดเลย ซึ่งมันก็จะเกิดการทะเลาะเบาะแว้ง Four of Swords อาจจะต้องพักนะคะ คือหลังจากที่โหมงานมาหนักคุณคงจะ อาจจะ ปลายเดือนคือนิ่ง คือเงียบ เพราะไม่งั้นจะมีปัญหาได้ แต่ตัวคุณเองสามารถจัดการตรงนี้ได้ค่ะ Four of Swords จะเห็นถึงกระบวนการที่แบบส่งงานไปแล้วหายต่อมอะไรประมาณนี้ หรือเงียบ หรือว่าไปทะเลาะคนอื่นมา เก็บเนื้อเก็บตัวดีกว่า อะไรเงี้ย ถ้าเกิดเราโวยวายขึ้นไปเดี๋ยวคนอื่นตายเป็นแถบๆ ก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ว่างานของคุณเท่าที่ดูงานยาก งานคู่แข่งเยอะงานอะไรมากมายแต่คุณจะประสบความสำเร็จเพียงแต่อาจจะมีการบาดเจ็บกันเกิดขึ้นในที่ทำงานนะคะ ทีนี้มาดูคนที่เป็นเจ้าของกิจการล่ะ ไพ่ใบแรกอุ้ย Ace of Wands ดีมากเลย อืม Hangman ยังไปไหนไม่เสร็จยังยังวุ่นวายอยู่กับเรื่องเดิมๆนะคะ แล้วก็ Tower เราเป็นห่วงจังขอคำอธิบายเพิ่มเติม การตัดสินใจนี่ไงมันมีผลเลยนะคะ ว่าอาจจะมีใครบางคนในที่ทำงานโดนหางเลขหรือตัวคุณเองก็ได้ บางคนตัดสินใจที่จะคือเขาเรียกว่า สถานการณ์เหรอ Eight of Wands บางเรื่องที่เราทำออกมาแล้วมันไม่ค่อยมันไม่ได้ตั้งหลักกันมาแบบถูกต้องพื้นฐานมันไม่แน่น แต่มันไปได้ด้วยดี หลายๆคนอาจจะต้องไปแก้ปัญหาเดิมๆ หรือว่า มันไปได้ด้วยดีแต่ปัญหาเดิมมันก็ยังอยู่ อันนี้แค่อย่างแค่ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นคุณขายของดีมากเลย แต่ทุกครั้งที่มีปัญหาคือ ต้องมาทำต้องมาวุ่นวายกับเรื่องเอกสารที่มันไม่ถูกต้อง หรือลูกน้องที่มีปัญหาตลอดเวลาอะไรเงี้ย เราเห็นว่า ปัญหาเนี่ยมันจะโดนพังทลายแล้วมันต้องแก้ มันต้องมีการจบปัญหาเกิดขึ้น ไม่งั้นคุณคุณต้องยอมตัดอะไรทิ้งอะไรบางอย่าง หรือบางคนยอมทิ้งโปรเจกต์เปลี่ยนไปเลย Queen of Swords ทำให้มันถูกต้องคือ คุณพร้อมที่จะตัดเนื้อร้ายตรงนี้ทิ้ง บางคนเปลี่ยนกิจการเปลี่ยน dealer เปลี่ยนลูกน้องไล่คนออก เพราะไม่งั้นจะเกิดปัญหาเดิมๆนะคะ ไปปลายเดือนนี้ค่อนข้างหนัก หรือบางคนได้ผลกระทบบอกเลยว่า ถ้าคุณเจอปัญหาอย่างเงี้ยเรื่อยๆ คุณก็ยังเจอปัญหาแบบแบบเดิมอยู่ ถ้าคุณ คุณเอาแต่ผลน่ะ เราเห็นว่าคุณได้ผลออกมาดี แต่ว่ารากฐานของมันปัญหามันไม่ได้รับการแก้ไข เกิดความสงสัย เรื่องเงิน กับคนที่มีอิทธิพลค่อนข้างสูง ให้ระมัดระวังคนที่มีอิทธิพลในการงานของคุณนะคะ คนที่มีอำนาจในการตัดสินใจเรื่องนี้ หรือว่าอาจจะเป็นเจ้าหน้าที่อะไรเงี้ย มันจะทำให้ธุรกิจของคุณเนี่ยเหมือนเหมือนจะไปได้ดี แต่ทุกครั้งมันก็จะเกิดปัญหาแล้วเสี่ยงตายทุกเดือนเลย ดังนั้นเดือนนี้อาจจะต้องมีการจบอะไรบางอย่าง เอาคนออกเปลี่ยนงาน เปลี่ยน product เลิกทำแต่สุดท้ายแต่ยังไงก็ตามคุณต้องไปแก้ปัญหาก่อน แก้เพื่อรักษาตัดอะไรบางอย่างบางอย่างออกนะคะ Hangman ตัดทิ้งเลย ถ้าคุณไม่ตัดถ้าคุณไม่ลงมือจะมีคนมาจัดการให้ แล้วมันอาจต้องมาแก้ไขทีหลังค่อนข้างเยอะ อันนี้ต้องระวังมีปัญหา ไหมไม่Page of Wands บอกว่าคุณมีทางออกแล้วคุณถึงตัดสินใจทำแบบนี้ ถ้ามีทางออกแล้วลงมือเลยนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นจะมีคนอื่นเนี่ยแหละที่มาจัดการให้คุณแล้วมันจะวุ่นวาย คุณต้องไปกอบกู้สถานการณ์ ดังนั้นชิงลงมือก่อนได้เปรียบยอมเจ็บยอมเฉือนอะไรบางอย่างก่อนได้เปรียบ อันนี้บอกของคนที่มีกิจการของตัวเองก่อนนะคะ การตัดสินใจของคุณจะมีอะไรบางอย่างมาเปลี่ยนแปลง มารองรับด้วยดี จบแล้วไม่ได้เท่ากับศูนย์นะ จบแล้วคือเริ่มต้นบทใหม่ ส่วนคนที่กำลังหางานในช่วงนี้นะคะไพ่ใบแรกของคุณ Five of Pentacles กำลังวุ่นวายแล้วไว้ Ace of Cups งานที่อยากทำงานที่อยากได้ Lover Ace of Cups The Lover แบ่งรับแบ่งสู้งานที่อยากได้มีโอกาสนะคะ มีโอกาสได้งานแต่เป็นงานที่ต้องบอกก่อนว่าชอบอยากทำได้เป็นบริษัทที่ถูกใจงานใกล้บ้านอะไรอย่างเงี้ยแต่เงินมันน้อยมากๆเลย และอีกอย่างหนึ่งคือถ้าคุณได้งานนี้มีแนวโน้มว่าเงินเดือนแรกไม่ออก คุณอาจจะต้องมีการกู้หนี้ยืมสินเพื่อมาใช้จ่าย หรือคุณต้องใช้จ่ายหรือจ่ายอะไรไปก่อนเพื่อให้ได้ตำแหน่งนี้ แต่ถามว่ามีโอกาสได้ไหมก็ เราว่าคุณต้องจ่ายเงินเป็นก้อนนะคุณจะตัดสินใจยังไง ก็นั่นแหละ ต้องจ่ายเงินก่อนหรือต้องใช้เงินตัวเองออกไปก่อนเพื่อได้ตำแหน่ง Three of Swords น่าจะ ไม่พึงพอใจเป็นปัญหาสำหรับคุณพอสมควรบางคนเงินหมดแล้วในช่วงนี้ แต่ถ้าคุณจ่ายคุณก็จะได้งานนี้ค่ะ แต่มันจะเป็นสร้างบาดแผลนะ การเข้างานครั้งนี้ของคุณเนี่ย คุณรู้สึกมันไม่โอเคตั้งแต่ต้น ก็เป็นอย่างเงี้ย มีโอกาสได้งานสำหรับคนที่กำลังหางานนะคะ แต่งานหนึ่งสิ่งที่เจอถูกอกถูกใจ เป็นงานที่ชอบ เป็นงานที่อยากทำ มีอะไรหลายๆอย่างที่ถูกใจ แต่ คุณอาจจะต้องหนึ่งใช้เงินเอ่อเงินเดือนไม่ได้เท่าที่ควร ไม่ได้เท่าที่ควรจะเป็น สอง ต้องใช้เงินของตัวเองในการ support ในการทำงานเดือนแรกนี่ก่อน ค่อนข้างเยอะต้องไปยืมใครมาก่อน สาม งานนี้บางงานอาจจะต้องจ่ายเป็นค่าประกันหรือค่าแรกเข้าก่อนอย่างเงี้ยนะคะ ก็ คุณจะไม่พอใจหรอก แต่ถ้าคุณตกลงที่จะรับทำคุณก็จะมีโอกาสได้งานนี้ ต้องบอกไว้อย่างนี้ก่อน โอเค นักเรียนนักศึกษาเป็นอย่างไร Ten of Cups Queen of Pentacles ออกดอกออกผลได้ดี เราเห็นว่าจริงๆคุณคุณทำวิชานี้ได้ แต่คนค่อนข้างวิชาที่คุณงานการเรียนของคุณเนี่ย มันจะอยู่ กลางค่อนไปข้างๆสูงมาตลอด เพียงแต่ว่าคนอื่นจะไม่ค่อยไม่ค่อยมองว่าคุณเก่งอะ่ะ คุณอาจจะไม่ใช่คนที่ลุกมือตอบในห้อง ส่งงานก็ไม่ได้ top แต่คุณอาจจะเป็นคนที่ได้คะแนนรอง top หลายๆ ครั้งไม่โดดเด่น แต่ว่าเดือนนี้คุณจะได้คุณจะสร้างผลประจักษ์ให้คนอื่นได้เห็นว่าคุณเก่ง คุณทำได้แล้วก็อาจจะต้องมันช่วยเหลือคนอื่นค่อนข้างเยอะ Ten of Ten of Cups ได้ผลการเรียนที่พึงพอใจเรียนง่ายๆ สบายๆ เลยนะคะ Queen of Pentacles ออกดอกออกผล แล้วก็ได้ผลกำไร อันนี้เป็นเรื่องของผลกำไรเนาะซึ่งหมายความว่าความทุ่มเทที่คุณต้องที่คุณทุ่มเททำไปอ่ะมันออกดอกออกผล คะแนนออกมาดีมากๆ แต่ว่า ถ้ามีงานกลุ่มคุณอาจจะต้องเป็นคนที่อุ้มงานกลุ่ม คุณอาจจะเป็นคนที่เป็นฟันเฟืองในการทำงานหลักๆนะคะ หรือบางคนถ้าทำไม่ไหวจริงๆ คุณอาจจะเป็นคนต้องเปย์ต้องจ่ายตังค์ให้เพื่อนอะไรเงี้ย คือไม่งั้นมันก็จะไม่เสร็จ แต่ว่าเดือนนี้ผ่านฉลุยค่ะ สบายๆผ่านได้ง่ายๆเลย คุณรู้วิธีจัดการว่าทำยังไง เรียนถูกจุดเข้าใจถูกจุด แต่ต้องบอกก่อนว่าพอเข้าใจแล้วเนี่ยคุณจะเฉยไม่ได้นะ คุณต้อง work on ต่อไป คุณต้องทำงานตรงนั้นต่อไป เหมือนมาถูกจุดแล้ว บางคนอ่านหนังสือแทบตาย เรียนแล้วเรียนอีกก็ไม่เข้าหัว แต่คุณอ่านแล้วรู้ว่าต้องทำยังไง แล้วมันได้ผลออกมาทันที เดือนนี้ มีเขาเรียกว่าพื้นฐานความรู้ค่อนข้างแน่นเลย และสามารถไปติวไปต่อยอดกับคนอื่นได้ ไม่โดดเด่น แต่ก็ไม่ได้ด้อย ไม่ได้ที่หนึ่ง แต่ก็เป็น สองจุดห้า อะไรประมาณนี้นะคะ เป็นม้านอกสายตามาเรื่อยๆ แต่มาท็อปอะ ส่วนเรื่องเงินนะคะ ชาวราศีกุมในเดือนนี้ โอ้โห คุณได้ The Sun ขึ้นมาเลยนะ Ten of Wands โปรเจกต์บางอย่างเหมือนฟลุกอะ Meant to be to be yours นะคะ ถ้าเรื่องเงิน หนึ่งเลย Judgment Ten of Wands งานหนักๆที่คุณทำมาที่คุณโหมมาทำเหมือนจะไม่มีจุดหมายปลายทาง มันจะตอบแทนคุณได้เป็นอย่างดี The Sun ขึ้น หมายถึงเรื่องเงินเรื่องทอง แต่ว่าเงินทองมาจากงานที่คุณเนี่ยเต็มไม้เต็มมือ ใครที่ไปรับงานพิเศษไว้เต็มไปหมดเลย เดือนนี้เป็นเดือนจ่ายนะคะ ผลของคุณที่เอาไป ถ้าคุณส่งงานปุ๊บเงินก็เข้ามาเลย Judgment คุณต้องได้อะมันเหมือน ใครที่รอคอยอะไรบางอย่างอยู่ที่เขาติดค้างกันอยู่ ทำผลงานทิ้งไว้ ทำโปรเจกต์ทิ้งไว้ส่งไปตั้งนานแล้ว เดือนนี้จะเป็นเดือนที่เขาจะจ่าย เขาจะเต็มที่กับคุณนะคะ แต่ Ten of Wands บอกเลยว่างานเยอะมาก ยิ่งงานเยอะงานเงินก็ยิ่งเยอะ เดือนนี้รับเต็มๆให้สมกับสมกับที่คุณทำเอาไว้นะคะ ต้องบอกไว้ก่อนเลย ส่วนคนที่เอมไม่ได้ทำงานประจำ ก็มีงานพิเศษเรื่อยๆ มีเงินเล็กๆน้อยๆนะคะ จากที่คุณไปทำไปช่วยเขาเอาไว้อย่างเงี้ย มีโอกาสได้เงินตรงนั้นด้วย ดังนั้นเดือนนี้เราบอกเลยว่าถ้าคุณยิ่งทำงานเยอะเท่าไหร่ คุณจะได้ผลตอบแทนแทบนับทุกเม็ดทุกสตางค์ทุกหน่วยที่คุณทำเอาไว้เลยนะคะ ทั้งโบนัส ทั้งเงินตอบแทน ทั้งอะไรอย่างเงี้ย เงินเดือนขึ้น เดือนนี้เป็นเดือนที่จะมีเงินที่ควรจะเข้ามาใครทำไว้เยอะก็ได้เยอะ ใครทำน้อยก็ได้ตามที่ตัวเองต้องการ ทำ ทำ เท่าที่ตัวเองทำไว้ Judgment บอกไว้แล้วนะคะ ทำเยอะได้เยอะ ทำน้อยได้เท่าที่ตัวเองทำ ก็นั่นแหละเดือนนี้คาดหวังเรื่องเงินได้แน่ๆ ลูกหนี้มีโอกาสที่จะคืนนะคะ เพียงแต่คุณต้องตามเขาหน่อย มีถ้าใครที่เป็นหนี้อยู่ก็ถึงช่วงจ่าย จ่ายแล้วก็เครดิตดีอะไรประมาณนี้ ทุกอย่างดูสดใสค่ะในเรื่องการเงิน แต่ถามว่า เอ๊ะ มีโชคลาภไหม จริงๆ The Sun ขึ้นมา ปกติ The Sun จะมาจากกับโชคลาภ แต่ขอโทษนะคะ The Sun สามใบนี้ขึ้นมา มาจากงานล้วนๆเลย คุณจะได้เงินก็ต่อเมื่อคุณลงมือและเหนื่อย เอาล่ะ ทีนี้มาดูในเรื่องสุขภาพนะคะ สุขภาพและการเดินทางหรือมีอะไรบ้างที่น่าจะเกิดขึ้นในเดือนนี้ เครียด ไพ่บอกว่าเครียดดูสภาพ The Moon อีกต่างหาก Ace of Swords เรื่องบางเรื่องที่คุณจะต้องตัดที่ต้องจบที่ต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างนี่แหละ คุณจะค่อนข้างเครียดนะคะ แล้วก็ให้ระวังโรคที่เหมือนความเครียดสะสมอะเป็นมานานแล้วไม่กล้าไปตรวจอย่างเงี้ยไพ่เลยบอกว่าไปตรวจสุขภาพซะ มันมีอะไรบางอย่างที่ สั่งสมในร่างกาย แล้วคุณหลีกเลี่ยงมาประมาณหนึ่ง Ace of Swords The Moon Nine of Wands คุณจะต้อง จัดการกับมันเต็มที่ อาจจะบางคนนะคะ ปลายเดือนอาจจะมีผ่าตัดเล็ก อาจจะมีการถอนฟันขูดหินปูน ไอ้พวกเนี้ยที่คุณเลี่ยงมานาน หรือบางคนจะต้องเข้าไปรักษาอะไรบางอย่าง ถึงเวลานะคะ Nine of Wands คุณกังวลกังวลไปก็เท่านั้นน่ะ ต้องลงมือทำแล้ว ส่วนคนที่ไม่ได้ป่วยอะไรเลย มีโรคเครียด เครียดกลัวตัวเองจะเป็น มีอาการแบบนี้แล้วก็ไปดูไปอ่านอินเทอร์เน็ตแล้วก็กลัวอะไรเงี้ย ดังนั้น ดังนั้นเพื่อให้ถูกเพื่อให้สบายใจไปตรวจซะ ไปหาหมอซะ เพราะเราเห็นแล้วคุณกังวลมากๆ กังวลกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น ไม่รู้ฉันจะเป็นอะไร ฉันจะติดโควิดหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็คิดไป หรือบางคนเนี่ยมีอาการเหมือนเป็นมะเร็งไปอ่านแล้ว เอาฉันเป็นมะเร็งแน่ๆอะไรเงี้ย ขอให้ไปตรวจนะคะ เพื่อจะได้รักษาทันท่วงที หรือจะได้รู้ว่าเราไม่ได้เป็น แค่กังวลแค่นั้นเอง นะ Three of Cups น่าจะไม่ได้ไม่เป็นอย่างที่กังวลไว้หรอกค่ะ Three of Cups คือก็คือไปตรวจแล้วก็ได้รับการเฉลิมฉลอง ก็ดูมีความสุขดี เพียงแต่คุณจะต้องไปทำทุกอย่างให้มันกระจ่างแจ้ง เครียดไปก็เท่านั้น โอเค เดี๋ยวเรามาดูเรื่องความรักกันค่ะ ความรักของชาวราศีกุมนะคะ ก็เช่นเคยเนาะสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้จะรู้ว่าเราแบ่งเป็นคนโสดและคนมีคู่ ส่วนเรื่องของมือที่สามอะไรพวกนี้เดี๋ยวขอเราจะปรับไปในหัวข้อปัญหาของชีวิตคู่ทั้งหมดว่าจะเป็นปัญหาอะไรก็ตามนะคะ เราเราขออนุญาตเราไม่อยากจะดูในเรื่องนี้เพราะมันค่อนข้างส่วนบุคคลมากๆ แล้วมันพอมันพูดถึงเรื่องคนอื่นอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นปัญหานิดนึงไพ่มันอาจจะ connect ไม่ได้ โอเค เดี๋ยวมาดูกันก่อนคนโสดนะคะ โสดแบบโสดจริงๆในดูซิเปิดมาปีเดือนแรกเป็นอย่างไร คุณได้ The Fool Two of Cups Three of Swords นี่คล้ายๆ มีความใกล้เคียงกับของราศีมังกรมากเลยอะ The Fool Two of Cups Three of Swords บอกได้เลยว่าเดือนนี้มีโอกาสจะได้เจอคนที่ถูกใจ แต่ขำๆนะ The Fool เนี่ยรักจริงแต่ไม่ได้หวังแต่ง เอาสนุกสนุกรักมากตอนเจอกันแต่ไม่ได้มองอนาคตนะคะ Two of Cups รักจนหลงเลยแหละ ดังนั้นเดือนนี้เรามองว่ามีโอกาสได้คบกับใครในระยะสั้นๆ หรือคนที่คุยกันสนุกสนุกอาจจะไม่สั้นๆ แต่ว่าสนุกอะคุยกันพอได้หายเหงานะคะ คนโสด แต่ Three of Swords ให้ระวังปากเสียงบางอย่าง เรื่องทัศนคติบางอย่างไม่ตรงกัน อาจจะทำให้ความสัมพันธ์มันจบหรือห่างหายไป หรือต้อง เว้นระยะห่าง แต่ว่ามันมีคนเข้ามาคุยกับคุณแน่ๆ คุณอาจจะ มันอาจจะไม่ได้หมายความว่าต้องเข้ามาจีบ แต่มันก็มีการ flirt flirt คือไม่เหงาอ่ะ มันมีคนคุยตลอดเวลาสิ่งที่เราเห็นนะคะ แต่คุยได้ไม่นาน เพราะว่าความต้องการหรืออะไรบางอย่าง Three of Swords มันก็ไปจุดประเด็น แล้วก็อาจจะมีปากเสียงหรือมีเรื่องบางอย่างที่มันแทงใจดำ แล้วก็ไม่อยากคุยกับคนนี้แล้วก็หายไปประมาณนี้สิ่งที่เราเห็นนะคนโสด ถ้าคุณพาตัวเองออกไป ไปตรงไหนดีล่ะ ถึงจะได้เจอคนแบบนี้ต้องบอกก่อน บางคนเนี่ยเจอมาแล้วล่ะ มีโอกาสได้คุยมาแล้ว บางคนยังไม่เจอ ไพ่บอกว่า บางคนคุยกันงานแต่งงาน ใครที่ไปงานแต่งงานหรือว่า ไปเจอเพื่อนฝูงหรือใครเปิดตัวหรืองานลงทะเบียน อะไรที่มันมีการลงทะเบียนมีการจดมีการเซ็นชื่อค่ะ ตรงนั้นอ่ะคุณจะมีโอกาสได้เจอคนที่ถูกใจนะคะ ต้องบอกก่อนเดือนนี้มีโอกาสมากๆเลย อืม นั่นแหละ ถูกอกถูกใจแล้วก็ดูเหมือนทุกอย่างมันอ่อนไหวทุกอย่างมันคลิกกันไปหมด แต่ก็ต้องลองดูแล้วกันว่าจะคลิกกันได้แค่ไหน เพราะว่าเท่าที่เราดูเนี่ยมันเป็นช่วงแรกที่แบบหลงกันแบบมากๆเลย แต่ว่าถ้าถามว่า ถ้าถามว่าจะไปเจอตรงไหนก็นั่นแหละ อย่างที่บอกพาตัวเองไปตรงที่ที่มีการได้เซ็นชื่อและลงทะเบียน เราเห็นสิ่งตรงนี้นะคะ อ่า แล้วแล้วอย่างอื่น คนที่มีคนคุย คุยกันมานานแล้ว เปิดปีใหม่มา จะได้เป็นแฟนบ้างหรือยังนะคะ แอบคุยแอบคบ Nine of Wands กังวล Four of Cups Four of Swords เราว่าความสัมพันธ์ที่ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยต้องบอกก่อนเท้าความก่อน มันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนจะดี แต่มันเหนื่อยในการรักษาความสัมพันธ์ Nine of Wands บางกลัว คนใดคนหนึ่ง คู่ทั้งตัวเราหรือตัวอีกฝ่ายตรงข้ามเนี่ย กลัวการเปลี่ยนแปลง กลัวที่จะต้องเปลี่ยนสถานภาพ กลัวสิ่งที่ ชิงชีวิตประจำวันหรือกลัวกลัวกระทั่งกลัวการกลัวสูญเสียความโสดอะไรอย่างเงี้ย หลายๆอย่างหรือบางคนเริ่มหึงหวงจนไม่ปกติอะไรอย่างเงี้ยก็จะเกิดปัญหากันขึ้น Four of Cups มันก็ได้ความสัมพันธ์ที่ถูกใจแต่มันยังไม่สุดอะ อยากได้เนี่ยสามถ้วยเนี้ยเห็นไหมอยากได้แบบเนี้ยแต่ว่าที่เขาเอามาให้อ่ะ มันเป็นสิ่งที่เราไม่ถูกใจ เขาให้ได้แค่นี้จริงๆความสัมพันธ์เหมือนคบกันมานานแล้วโทรหาได้คุยได้แต่ว่าถ้าเกิดเสาร์อาทิตย์ฉันไม่โทรเธอต้องอย่าเธออย่าโทรนะอะไรเงี้ยฉันไม่ตอบรับฉันไม่ตอบรับสายเธอนะอะไรเงี้ยมันก็จะมีเรื่องบางเรื่องที่ทำทำให้เรารู้สึกคลางแคลงใจในความสัมพันธ์แล้วก็ เริ่มเรียกร้องมากขึ้น ความสัมพันธ์มันอาจจะ Four of Swords อาจจะมีการปรับ เพื่อห่างหรือว่าอยู่กับตัวเองสักระยะ มีการทบทวนความสัมพันธ์ มีการลองหายไป ไม่อาจจะไม่ได้คุยกันชัดเจนว่าเราจะหายไปนะ แต่คุณรู้สึกเหนื่อย ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเหนื่อยแล้วค่อนข้างเงียบ พอเขาไม่ตอบ พอเราไม่ส่งเมสเซจเขาก็ไม่ตอบอะไรเงี้ย มันก็จะค่อยๆหาย ค่อยๆจางไป ก็เกิดความสงสัยว่า เอ๊ะ เราเป็นแบบไหน ดังนั้นเดือนนี้มันจะเป็นเรื่องอะไรที่มันคาราคาซัง แล้วก็มีความน้อยใจอยู่เป็นในๆ อาจจะปลายเดือนอาจจะเงียบๆไปนะคะ ก็อันนี้คือคนที่คุยกันอยู่ มีการแอบหึงแอบหวงบางอย่าง แต่พอจะเอาเข้าจริงก็เริ่มรู้สึกกังวลไม่อยากเสียความโสด แต่พอมีคนเข้ามาคุยกับอีกฝั่งหนึ่งก็เอ๊ะ มันไม่สามารถที่จะระบุความสัมพันธ์ของเราได้ จะหึงเขาก็ไม่ได้อะไรเงี้ยนะคะ มันก็เลยทำให้มันอิหลักอิเหลื่อ แล้วก็อาจจะเงียบหายไป ค่อยๆห่างกันไป แต่ไม่ได้หมายความว่าจะเลิกนะ เพราะว่าไพ่สี่ดาบมันแปลว่าพัก เดี๋ยวต้องมาดูเดือนหน้าว่าจะเป็นยังไง แล้วก็อย่าลืมไปดูนะคะว่าช่วงสถานการณ์ความรัก เราดูเราดูออกมาแล้วนะ รายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย ช่วงไหนเวลาไหนคุณจะได้เอามาประกอบกัน แล้วก็ปรับให้มันถูกต้อง ปรับให้มันเหมาะสมนะคะ เอาล่ะ แล้วทีนี้คนที่เพิ่งเลิกรากันไปล่ะ คู่ที่เพิ่งเลิกรากันไป มีโอกาสจะได้กลับมาไหมหรือว่าไปต่อดี ไพ่ออกมา The Empress Five of Cups การง้องอน การเจ็บความเจ็บปวดเลิกกัน Four of Wands มีโอกาสได้กลับมาคุยกันนะคะ มีการเราเห็นถึงการง้อ คนที่เพิ่งเลิกรากันไป มีอะไรบางอย่างที่ยังค้างคา มีอะไรที่มันดีเกินกว่าที่จะทิ้ง แต่มันช้าหน่อย คุณต้องใช้ คุณต้องกว่าเขาจะสำนึกได้ หรือกว่าที่เราจะไปติดต่อเขากว่าจะได้กลับมาคุยกัน ต้องใช้เวลานะคะ Five of Cups ความสัมพันธ์ ที่ยังมี ที่ยังหลงเหลือความสัมพันธ์ความรู้สึกที่ยังหลงเหลืออยู่ เอ่อบางอย่างมันหกไปแล้ว บอกบางทิ้งไปแล้วอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดคุณกู้กลับมามันก็ยังเหลือเขาเรียกว่าเหลือเยื่อใยอ่ะ มันก็สามารถกลับมาคุยกันได้ อืม สองอย่างเลย โอ้โห Chariot Chariot กับ Strength วิธีการที่จะกลับมาคุยกันได้ คือต้องลดอีโก้ลง เพราะเราเห็นจริงๆเลิกกันเนี่ย มันไม่น่าจะใช่ สาเหตุหลักๆเลยคือเรื่องอีโก้ เรื่องความไม่พอใจ เรื่องความทัศนคติบางอย่างเข้ากันไม่ได้ มันมีจริงๆนะ ไลฟ์สไตล์บางอย่างมันไม่ได้จริงๆ แต่ยังรักกันอยู่ ทีนี้ไพ่บอกว่า ให้ลดทัศนคติให้ลดอคติลง ถ้าคุณยังอยากจะเจอคนนี้อยู่นะ เพราะมันมีแนวโน้มสูงมากที่จะกลับมาคบมาคุยกัน Four of Wands กลับมาคราวนี้น่าจะมั่นคง เคลียร์ทุกอย่างให้มันชัดเจน เหมือนไปไหนไม่ได้อะจริงๆ เหมือนเลิกกันมาหลายรอบ แล้วก็กลับมา เลิกกันไม่ขาดสักทีอะ แต่ว่าต่างคนต่างไป Chariot Strength เพราะเพราะผู้หญิงอีกฝั่งหนึ่งก็เข้าใจว่าตัวเองจะเป็นเพศไหนก็ตามนะคะ ฝั่งหนึ่งเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองทำถูกต้องแล้วฉันจะเอาแบบนี้ให้ได้ อีกฝั่งหนึ่งก็อีโก้สูงเหลือเกิน ฉันเป็นใคร ฉันทำทุกอย่างเพื่อความสัมพันธ์ทำไมฉันถึงจะทำไมเธอไม่ฟังฉันอะไรเงี้ย ดังนั้นต้องลดอีโก้แล้วลองมาคุยกันดู ลองมาคุยกันดูอะไรที่มันหกที่มันเจ็บไปแล้วก็ช่างมันเติมใหม่ได้นะคะ สิ่งที่เหลือก็ประคองเอาไว้ดีๆ อาจจะมีฝ่ายหนึ่งที่รู้สึกมากเกินไป อาจต้องเริ่มต้นง้อก่อน ถ้ายังอยากมีเขาอยู่นะคะ มีโอกาสที่จะจะกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าเออคนเนี้ยพอแล้วก็ไม่หมายความว่าจะต้องไปง้อจะต้องไปตามเขานะคะ ถ้าทุกอย่างมันจบมันพอก็คือพอคุณตัดสินใจได้ แต่ถ้าถามว่าถ้าอยากจะง้อล่ะ ก็มีโอกาสที่จะกลับมาคุยและคืนดีค่ะ ส่วนคนมีคู่นะคะ คนมีคู่ไพ่บอกว่า Page of Wands Six of Cups โอ้โห Ten of Pentacles คนมีคู่ดีงามหวานแหวว เหมือนเด็กอีกครั้งหนึ่ง กุ๊กกิ๊กกุ้งยิงกุ้งกิ้งมาม่าไวๆอะไรประมาณนี้ Ten of Pentacles Six of Cups มีการง้องอน มีการเอาดอกไม้มาให้ มีการ Page of Wands อาจจะได้รู้จักกับเด็กๆ บางคนที่ยังไม่ได้ เข้าบ้านไม่ได้เปิดตัวอะไรสักเท่าไหร่เนี่ยมีโอกาสที่จะทำความรู้จักกับคนในคนอายุน้อยในชีวิตของเขาในครอบครัวของเขา ไปรู้จักน้อง ไปรู้จักลูกหลาน อะไรอย่างเงี้ย หรือคนที่ เนี่ยไปรู้จักคนเด็กๆในชีวิตของอีกฝั่งหนึ่งเริ่มรู้จักเริ่มทำความรู้จักกัน แล้วความสัมพันธ์ก็ดูเป็นเด็กๆนะคะ ดูน่ารักน่ารัก Ten of Pentacles มีโอกาสที่จะได้รับของถูกอกถูกใจจากคู่รักของเรา ถ้าเป็นแฟนกันใหม่ๆเนี่ยมีโอกาสเปิดตัวกับวงเพื่อนฝูงและเด็กๆ และคนลูกหลานเอาไว้ก่อนพ่อแม่ยังไม่ถึงยังไม่ถึงคิวนะคะ ยังเหมือนอย่างเชิงกัน Ten of Pentacles มีโอกาสได้รับของถูกอกถูกใจจากคนรัก ส่วนคนที่มีโอกาสเดินทางด้วยกันใกล้ๆด้วย แต่คนที่แต่งงานกันมานานแล้วหรือว่าหรือเอาคนที่เป็นคู่กันเรียบร้อยแล้วมีโอกาสที่จะวางแผนมีลูกมีบุตรได้ Ten of Pentacles ซื้อของอะไรบางอย่างเข้าบ้าน มีการแต่งบ้านร่วมกัน มีการวางแผนอนาคตไกลในเรื่อง เอ่ออะไรบางอย่างที่เป็นชิ้นใหญ่ๆในชีวิตหรือบางคนทำกิจการลงทุนร่วมกันด้วยซ้ำนะคะ มีการแบ่งหุ้นปันผลปันส่วนร่วมกันความรักค่อนข้างมีความสุขเลยแหละ เราเห็นว่าถือว่าดีไปได้ดีนะคะ ความรักไม่มีอุปสรรคเลยเดือนนี้ อาจจะมีบางครั้งอาจจะเป็นกุ๊กกิ๊กคือแบบง้อง้อเหมือนเด็กๆทะเลาะกัน แต่ก็เดี๋ยวกลับมาคืนดีกันเหมือนเดิม ส่วนคนที่มีปัญหาในเรื่องความรักไม่ว่าจะปัญหาเรื่องอะไรก็ตาม ดูซิจะ ลงตัวลงเอยยังไงไหม Ace of Cups Ten of Swords เหนื่อยจังเลย หักหลัง คำพูดไม่ถูกใจ The Emperor แต่ก็ยังไม่ได้อยาก คือเข้าใจว่าตัวเองถูกต้อง Ten of Swords เหนื่อยประคองความสัมพันธ์ Ace of Cups แต่ก็มีมีเยื่อใยปัญหาตัวนี้คนที่มีปัญหาเราว่านะ มันเหนื่อยมันเครียด แต่คุณก็ไม่ได้อยากจะทิ้งความสัมพันธ์นี้ไป ยังมีความรักยังมีเยื่อใยยังต้องพึ่งพาอาศัยกันอยู่ Knight of Swords Three of Cups แต่ปัญหาไพ่บอกว่าคุณจะต้องแก้ปัญหาและลงมือตัดจบต้องเคลียร์ให้ได้ไพ่ Emperor ขึ้นมานะคะ คือ เนี่ย Ten of Swords มันเหนื่อยใช่ไหม คุณก็ต้องหยิบดาบขึ้นมา ถ้าคุณยอมทิ้งมันปักเอาไว้อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นปัญหาเรื่อยๆดังนั้นดึงดาบขึ้นมาค่ะ เจ็บหน่อยก็ต้องทน ก็ต้องมาเคลียร์กันให้ตัดขาดให้ชัดเจน Three of Cups บางคู่อาจจะต้องให้เพื่อนฝูง หรืออาจจะต้องเรียกว่าเอาใจเขามาใส่ใจเราเหมือนตอนจีบกันใหม่ๆอะนะคะ เหมือนตอนที่เราอยากเป็นแฟนเขาจังเลยอะ ทำยังไงถึงน่ารักจังถึงอยากเป็นแฟนกัน เอาความเอาความรู้สึกตรงนั้นมาจับแล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันน่าจะแก้ไขได้ เพราะพื้นฐานยังรักกันอยู่ เพียงแต่ความสัมพันธ์มันมันมันมาถึงจุดที่เหนื่อย จนไม่รู้จะจนปัญหามันเยอะมากเสียบกันมาเต็มเลยเงี้ย ทั้งคำโกหกทั้งหลอกลวงทั้งอีโก้ทั้งความไม่ไว้ใจ ทั้งการพูดจาไม่น่ารักในในชีวิตคู่ ดังนั้นปรับตรงนี้ก่อนดึงดาบขึ้นมาทีละทีละเล่มทีละเล่มนะคะ มันอาจจะใช้เวลาสักพักหนึ่งแต่คุณจะต้องเริ่มตัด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 ปัญหาแล้วนะเพื่อที่จะกลับมาคืนดีกันได้ ไม่ได้มีไพ่เลิกนะ มีแต่ไพ่เหนื่อยจนไม่อยากคุยกัน เจ็บปวดทรมาน แต่ถ้าเกิดว่าคุณยังประหยัดประคองความสัมพันธ์ มันก็ยังไปได้ แต่ถ้าคุณบอกว่ามันไม่ไหวแล้วจริง ๆ อันนี้ก็ต้องตัดสินใจ อันนี้แล้วแต่คุณเลยนะคะว่าจะยังไง แต่ถ้าอยากจะกลับมามีโอกาสเพียงแต่ต้องใช้เวลาหน่อย เพราะปัญหามันสะสมมานานมากเหลือเกิน คำแนะนำจากไพ่ในเดือนนี้นะคะ ไพ่บอกใบแรกบอกว่า decide the outcome นี่ไง ไม่ว่าจะเป็นปัญหาหรือความรักก็ตาม คุณต้องตัดสินใจด้วยตัวของคุณเองว่าจะเอายังไง แล้วลงมือทำ เพราะทุกอย่างเมื่อคุณจะเลือกอะไรก็ตามผลสำเร็จมันรออยู่ เลือกอะไรก็ตามนะคะ ผลของมันจะออกมาตามที่คุณต้องการ ดังนั้นคุณต้องเลือกดีๆ have fun อย่าเครียดมาก บางทีหลาย ๆ คนเครียด หลาย ๆ คนวุ่นวายทั้งเรื่องการงานและความสัมพันธ์เนี่ย บางครั้งไพ่บอกว่าก็ให้มันเป็นเรื่องสนุกสนุกอีกอย่างหนึ่งในชีวิต เป็นประสบการณ์ที่เราจะเก็บเอาไว้ ให้ทำทุกอย่างให้มีความสุขอะถ้าฝืนคุณจะคุณจะมองทุกอย่างเป็นปัญหาหมดเลย Say thank you ดังนั้นเดือนนี้เราว่าคุณน่าจะได้ทางออก ขอให้ปรับจิตใจของตัวเองให้มันให้มันพร้อมที่จะ หาทางออกให้มันดูมีความสุขทำตัวเองให้มีความสุขก่อนแล้วคุณจะเจอหนทาง แล้วก็อย่าลืมถ้ามันมีคนเข้ามาช่วยเหลือหรืออะไรบางอย่างเนี่ยก็นะยอมรับความช่วยเหลือบางทีเราทำอะไรไม่ได้ มีคนที่มีประสบการณ์มากกว่ามาให้ความแนะนำหรือมาช่วย ก็โอเคก็ thank you เข้าไป และอย่างหนึ่งคือรอดมาได้ถึงเดือนนี้นะคะ ต้องขอบคุณตัวเองมากๆที่ยังไม่ตายตั้งแต่ปีที่แล้ว เดือนนี้เป็นอีกเดือนหนึ่งที่เราว่าชาวราศีกุมมีแนวโน้มค่อนข้างดี แล้วก็ค่อนข้างสดใสเลย บางอย่าง ต้องตัดสินใจเพื่อที่จะได้ดำรงชีวิตของตัวเองที่จะมีความสุขในชีวิตของตัวเอง แล้วก็นะคำแนะนำหลายๆคนหรือการกระทำหลายๆอย่าง มันเป็นมันเป็น มันเป็น keyword เลยอะมองโลกให้เป็นด้านบวกนะคะ positive thinking แล้วทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี โอเค อย่าลืมไปติดตามรับชมรับฟัง การดูดวงสำหรับรายปีนะคะ ทั้งการงานแล้วก็ความรักแล้วเดี๋ยวเดือนหน้าเรามาดูในเรื่อง รายเดือนของเดือนพฤษของเดือน กุมภาพันธ์โอ้นี่เริ่มสับสนกันแล้วนะคะ โอเค เจอกันเดือนหน้า สวัสดีค่ะ